คือจะบอกว่าคุณเลี้ยงปลาได้เยอะขึ้นไม่ใช่เพราะว่าตู้คุณใหญ่ขึ้นแต่เพราะกรองคุณใหญ่ขึ้นด้วย อ้าวสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาพบกับรายการเฮฮาปลาตี้อีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เราจะมาพูดกันถึงเรื่องของการทำน้ำใสนะครับทำยังไงนะครับจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่าเรื่องนี้ง่ายมากนะครับเดินไปที่ร้านนะครับแล้วก็สั่งน้ำใสนะครับเราก็จะได้น้ำใสนะครับอย่าสั่งน้ำตกทุย <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับแอตตี้แม่งโคตรมั่ว นะครับจริงๆนะครับคือมีถามกันมาเยอะมากนะครับสำหรับการเลี้ยงปลาแล้วก็เห็นแบบตู้พี่ตี้ใสจังเลยตู้แอตตี้ใสจังเลยทำยังไงนะครับทำยังไงน้ำถึงใสขนาดนี้จริงๆมันง่ายมากๆเลยนะครับในการทำให้น้ำใสนะครับก็คือ ไปที่ร้านทุยไม่เอาแล้วนะแต่ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะให้อย่างนี้ก่อนก็คือว่าถ้าเกิดแบบโอเคละทุกคนอยากให้น้ำใสเนาะแต่จริงๆเนี่ยผมอยากให้โฟกัสเรื่องที่ว่าคุณภาพของน้ำมากกว่าใสหรือไม่ใสนะครับเพราะว่าจริงๆน้ำใสไม่เท่ากับน้ำโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราอยากให้โฟกัสในเรื่องของคุณภาพน้ำมากกว่านะครับคำว่าคุณภาพน้ำนะครับคำว่าคุณภาพน้ำคืออะไร ก็คือเมื่อเราวัดค่าน้ำออกแล้วนะครับวัดค่าน้ำออกมาแล้วนะครับค่ามันจะต้องเป็นค่าที่มาตรฐานไม่สูงเกินไปนะครับก็คือพวกค่าแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตนะครับค่าที่มันอยู่ในวัฏจักรไนโตรเจนนั่นแหละแล้วก็ค่า pH ด้วยนะครับก็จริงๆ 3-4 ค่านี้นะครับจำเป็นมากๆเลยในการที่เราจะรู้ว่า คุณภาพน้ำของเราเป็นยังไงนะครับก็คือเดี๋ยวอาจจะทำ EP ในเรื่องของการวัดค่าน้ำอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเอ้ยเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำเรามันดีหรือไม่ดีคุณภาพเป็นยังไงนะครับแต่โอเคละบางคนบอกว่าเอ้ยถ้าน้ำใสมันก็แอสซูว่ามันอาจจะดีไว้ก่อนนะครับมันก็พูดอย่างนั้นได้นะครับแต่ก็ไม่ใช่ 100% นะครับมันจะมีแบบว่าใสแต่ไม่โอเคก็มีนะครับมีเกิดการหมักหมมเกิดขึ้นนะครับก็มีเหมือนกันมีเคสแบบนี้เหมือนกันนะครับก็อยากให้ระวังในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับคือเดี๋ยวเรื่องไอ้ตรงค่าแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตหรือว่าเรื่องวัฏจักรไนโตรเจนเดี๋ยวอาจจะทำแยกเป็นอีก EP หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไว้ค่อยรอติดตามละกันนะฮะแต่เอาว่าคนที่แบบอยากได้น้ำใสก่อนใน EP นี้จะบอกนะครับว่าทำยังไงบ้างนะครับ ข้อที่1นะครับก็คืออันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับก็คือ ปริมาณของปลาต้องสอดคล้องกับปริมาณของกรองนะครับหรือวัสดุกรองของเรานะครับอย่างที่ผมเคยบอกใน EP ก่อนหน้านี้นะครับว่า ไอตัวที่เป็นระบบกรองมันก็คือเป็นส่วนของการบำบัดน้ำเสียนะครับเวลาปลาเขาทานอาหารเข้าไปนะครับเขา ก็จะต้องมีการขับถ่ายเนาะแล้วขับถ่ายออกมาเยอะก็มันจะน้ำมันก็เริ่มไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็จึงต้องมีระบบกรองนะครับซึ่งใส่วัสดุกรองเข้าไปในกรองนะครับแล้วทำให้เป็นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียนะครับแล้วตัวแบคทีเรียพวกนั้นนะครับเขาก็จะทำการกำจัดของเสียให้เรา นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะให้มีแบคทีเรียเยอะได้เราก็ต้องมีที่อยู่ของเขาให้เยอะนะครับก็คือพวกวัสดุกรองนั่นเองนะครับก็ยิ่งวัสดุกรองเยอะนะครับที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียเยอะถ้าที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียเยอะแบคทีเรียมันก็มีเยอะนะครับเพราะพอแบคทีเรียมีเยอะนะครับมันก็จะกำจัดของเสียได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณปลาต้องสอดคล้องกับวัสดุกรองหรือระบบกรองของเรานะครับอันนี้สำคัญมากคือจะบอกว่าทุกอย่างมันจะสอดคล้องกันหมดเนาะถ้าเกิดคุณเลี้ยงตู้เล็กสมมติตู้24นิ้วกรองคุณก็อาจจะเล็กหน่อยนะครับแต่นั่นหมายความว่าปลาคุณจะต้อง เหมาะสมด้วยเช่นตู้24นิ้วก็อย่างที่บอกใน EP ของมือใหม่ก็คือ 2 ถึง 3 ตัวไม่เกินนี้นะครับหมายถึงปลาแบบขนาดประมาณ3นิ้วขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ควรเกินนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทุกอย่างต้องสอดคล้องกันอย่างถ้าเกิดตู้คุณ36 48นะครับ ปลาก็มีการเลี้ยงมากขึ้นเพราะตู้ใหญ่ขึ้นเนาะพอปลาเลี้ยงมากขึ้นนะครับกรองคุณก็ต้องใหญ่ขึ้น เป็นธรรมดานะครับถ้าเกิดคุณเลี้ยงปลามากขึ้นแต่คุณใช้กรองเท่าเดิมแน่นอนว่าระบบบำบัดมันบำบัดไม่ทันนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องดูในจุดนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดคุณเลี้ยงตู้60นิ้วนะครับก็ใหญ่ขึ้นมาหน่อยกรองคุณก็จะใหญ่ขึ้นอีกคุณก็เลี้ยงปลาได้เยอะขึ้นเพราะกรองคุณใหญ่ขึ้นคือจะบอกว่าคุณเลี้ยงปลาได้เยอะขึ้นไม่ใช่เพราะว่าตู้คุณใหญ่ขึ้นแต่เพราะกรองคุณใหญ่ขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นนะครับสำคัญมากเลยในการที่จะบอกว่าคุณเลี้ยงปลาได้กี่ตัวนะครับ1ก็คือขนาดตู้ด้วยแล้ว2ก็คือปริมาณวัสดุกรองหรือขนาดของกรองคุณด้วยถ้ากรองคุณใหญ่คุณสามารถเลี้ยงปลาได้เยอะมากขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องดูเรื่องตู้ด้วยนะไม่ใช่คุณบอกว่า กรองคุณแบบว่า โอ้โห full option เลยกรองแบบ60นิ้วนะฮะแต่ตู้คุณอะตู้เลี้ยงคุณ24นิ้วอะไรอย่างเงี้ยแบบกรองเทพแต่ตู้เล็กอะไรอย่างเงี้ยคือ อันนั้นคุณจะบอกว่าคุณสามารถเลี้ยงปลาได้20ตัวมันก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าตู้คุณเล็กคือเหมือนส้วมใหญ่แต่บ้านแคบอ่ะ <laughs> มันก็ไม่เหมาะกับการเลี้ยงปลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องดูแบบหลายๆอย่างนะครับหลายๆอย่างในการที่จะดูว่า มันเหมาะสมหรือไม่ก็คือเอาเป็นว่าขนาดตู้สอดคล้องกับกรอง สอดคล้องกับปริมาณปลานะครับ3อย่างนี้ต้องไปด้วยกันนะครับ3อย่างนี้ต้องไปด้วยกันนะครับอ้อแล้วก็ส่วนที่มีความสำคัญอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของระบบกรองนั่นก็คือตัววัสดุกรองนะครับ วัสดุกรองเนี่ยนะครับมันจะมีหลายประเภทมากนะครับ หลายแบบมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นิยมใช้กันก็คือหินพัมมิสหรือว่าหินภูเขาไฟนะครับผมจะบอกนิดนึงนะ เวลาคนที่ซื้อหินพัมมิสหรือหินภูเขาไฟมาคุณต้องล้างน้ำก่อนหลาย ๆ รอบนะ คุณถึงเอามาใส่ตู้ไม่งั้นตู้คุณจะขุ่นมาก แล้วแบบเห็นมีหลายคนมาโพสต์ ในกลุ่มว่าเฮ้ยทำไมตั้งตู้เนี่ยใส่หินพัมมิสแล้วมันแบบขุ่นจังก็คือมันตะกอนมันเยอะนะไอ้พวกหินภูเขาไฟเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องไปล้างน้ำแบบหลาย ๆ รอบมาก ๆ เลยเราถึงจะสามารถที่จะเอามาลง ในถังกรองหรือว่าในตู้กรองเราได้นะครับนะครับก็คือมีหินพัมมิสที่ควรใช้เยอะมีซีบาร์นะครับที่เห็น คนใช้เยอะนะคือมันก็เยอะมากนะครับ คือถ้าเกิดอยากรู้ว่าอยากผมเนี่ยใช้วัสดุกรองอะไรบ้างก็ไปดูที่ EP 1นะใน EP 1เนี่ยจะมีเปิดระบบกรองทั้งหมด จริงๆ เปิดทุกระบบเลยในบ้านผมให้ดูนะครับก็ไปดูตรงนั้นได้ แต่หลักๆแล้วนะครับก็ผมจะใส่เป็นตัว Neo Media นะครับ คือ Neo Media เนี่ยมันจะเป็น วัสดุกรองอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะเป็นราคาค่อนข้างสูงนิดนึง แต่มันจะมีรูพรุนเยอะกว่าชาวบ้านนะครับ ซึ่งคำว่ามีรูพรุนเยอะกว่าชาวบ้านแน่นอนว่าแบคทีเรียเนี่ยมันสามารถเข้าไปอาศัยอยู่ได้เยอะกว่านะครับในปริมาณพื้นที่เท่าๆกันเนี่ยแต่มีรูเยอะกว่าเพราะฉะนั้นแบคทีเรียมันจะเข้าไปอาศัยอยู่ได้เยอะกว่า ถ้าแบคทีเรียเข้าไปอาศัยอยู่ได้เยอะกว่า นั่นหมายความว่าระบบการบำบัดน้ำเสียของคุณมันก็จะดี นะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของวัสดุกรองนะครับ แต่โอเคละใช้พวกหินภูเขาไฟนะครับ หรือว่าบางคนบอกว่าหุยอวนใช้อวนเทพมากนะครับ ใช้อวนก็ได้นะครับ ใครสะดวกยังไงก็ใช้อันนั้นนะครับ ก็อยู่ขึ้นอยู่ที่พื้นที่ด้วยอะไรด้วยหลาย ๆ อย่างนะครับ ประกอบกันนะครับ อย่างผมจะมีนั่นแหละ Neo Media แล้วก็พวกซีบาร์นะครับ เป็นหลักๆเลยนะครับที่ใช้ตรงนี้ซึ่งน้ำใสแจ๋วเลย น่าจะประมาณนี้ในส่วนของระบบกรองนะครับนะครับ มาต่อกันที่ข้อ2นะครับ ข้อ 2 ก็คือทำไงให้น้ำใสครับข้อ2นะครับ ก็สามารถใส่ตัวซื้อตัว UV นะครับแสงไอตัวหลอด UV นะครับมาใส่ได้นะครับ การใส่หลอด UV นะครับใส่ที่ตรงวัสดุกรองนะครับ ใส่ที่ตรงวัสดุกรอง นะครับ อย่าระวังอย่าไปมองมันตรงๆนะครับ เป็นอันตรายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาท่านใส่ในวัสดุกรอง ใส่ในถังกรองเนี่ยควรจะมีไอตัวที่มันเป็น cover เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับ ก็คือปิดตัวหลอด UV ไว้ด้วยไม่ให้เราเห็นนะครับ หรือถ้าจะดีกว่านั้นนะครับไอช่องกรองของเรานะครับ ก็ติดสติกเกอร์ไปเลยนะครับทำให้แสงเราไม่สามารถมองแสงข้างในได้นะครับ มันก็จะปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ตัวหลอด UV เนี่ยนะครับใส่นิยมใส่กันในควรจะใส่ไว้ในถังกรอง นะครับก็ไม่ได้นิยมให้ใส่ในตู้ปลาตรงๆนะครับส่วนประโยชน์ของมันนะครับมันก็จะช่วยให้ฆ่าเชื้อโรคละหนึ่งและแน่นอนนะครับแล้วคนที่มีอะไรเลี้ยงตะไคร่เยอะๆนะครับเลี้ยงชอบตู้เขียวๆนะครับก็ น้ำจะเขียวไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัวนี้มันก็จะช่วยทำให้น้ำไม่เขียวน้ำใสไม่เขียวได้นะครับอันนี้คือคุณประโยชน์ของหลอด UV เพราะฉะนั้นก็มีติดไว้ก็ดีมากๆนะครับผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดไม่ลงยาเนี่ยผมก็จะเปิด UV ไว้ถ้าเกิดลงยาก็ปิดนิดนึงนะฮะมันจะได้ไม่ไปทำลายสรรพคุณของยา นะครับข้อต่อไปนะครับข้อที่3นะครับก็คือเราสามารถที่จะใช้พวกnitrifying bacteria มาช่วย boost ให้ระบบกรองเราเซตเร็วขึ้นนะครับ คือผมเห็นมีหลายคนถามมาเยอะนะครับในกลุ่มว่าเฮ้ยพี่ครับทำไมตั้งตู้แล้วเนี่ย มันน้ำมันขุ่นมากเลยนะครับอันนี้จะบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้มีการรันน้ำมาก่อนนะครับสัก 2-3 อาทิตย์เอาละส่วนใหญ่จะไม่ได้รันกันหรอกนะครับเอาตรงๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รันกันหรอกก็คืออยากเลี้ยงปลาก็ซื้อปลามาลงเลยไม่ได้รันน้ำ นะครับพอไม่ได้รันน้ำเนี่ยนะครับแบคทีเรียที่มันอยู่ในกรองของเรามันก็ยังไม่มีเนาะพอมันยังไม่มีมันยังไม่เริ่มมีวัฏจักรของพวกวัฏจักรไนโตรเจนนะครับเวลาเราลงปลาลงไปเนี่ยนะครับมันก็แน่นอนแหละของเสียเยอะพอของเสียเยอะบำบัดไม่ทันน้ำก็ขุ่นนะครับพอน้ำขุ่นปุ๊บอ่ะก็เริ่มสงสัยเอ้ยทำไมพี่ตี้ครับทำไมน้ำมันขุ่นนู่นนี่นั่นนะครับจะบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับในการที่ว่าน้ำมันจะขุ่นในช่วงแรกในช่วงที่กรองมันยังไม่เซ็ตนะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวช่วยก็คือเรื่องของ nitrifying bacteria อย่างที่บอกไปหรือว่าแบคทีเรียที่มันเป็นแบบมีชีวิตนะครับก็คือคุณสามารถที่จะซื้อมานะครับแล้วก็หย่อนลงใน แถวแถววัสดุกรองนะครับแล้วมันก็สามารถที่จะใช้ทำงานได้ทันทีนะครับแต่ก็ต้องมีช่วงเวลาให้มันทำงานนะครับเช่นเราอาจจะทิ้งไว้คืนนึงมันอาจจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทิ้งไว้วัน2วัน3วันมันควรจะใส แล้วนะครับแต่ก็อาจจะยังไม่ใสปิ๊งนะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาเนาะแต่ถ้าถามว่าถ้าเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ช่วยเลยเนี่ยโอ้โหนานเลยฮะประมาณ 2-3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์เป็นเดือนอะบางทีนะครับมันถึงจะเริ่มใสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะมันช่วยให้บูสต์เร็วขึ้นในการตั้งตู้ครั้งแรกนะครับผมจะใช้เวลาล้างกรองเวลาล้างกรองเนี่ยไอ้พวกแบคทีเรียมันจะออกไปเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใช้ตัวนี้ช่วยบูสต์ กลับเข้ามาหรือเวลาตั้งตู้ใหม่ซึ่งก็คงไม่ได้ตั้งแล้วนะครับเมียไม่อนุญาตให้แค่นี้ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ใช้ในการบูสต์แบคทีเรียให้มันมีมากขึ้นให้มันมาอยู่อาศัยได้เลยโดยที่ไม่ต้องแบบเกิดวัฏจักรไนโตรเจนให้มันค่อยๆมาเองนะครับอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะครับซึ่งก็แนะนำเป็นตัว Pure Pond นะครับที่นิยมใช้กันถ้าเกิดมีงบหน่อยก็จะเป็น Pure Pond จริงๆมีหลายตัวนะครับพวกแบคทีเรียพวกนี้ก็ส่วนตัวผมใช้แล้วผมรู้สึกมันโอเคนะครับคือตัว Pure Pond นะครับแล้วก็ต่างชาติเขาก็นิยมใช้ตัวนี้กันนะครับก็ ราคาจะสูงนิดนึงเดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้นะครับจะขึ้นรูปไว้ให้ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับก็เวลาใช้นะครับก็ใส่ในถุงตะข่ายเล็กๆนะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปไว้ให้อีก <laughs> ใส่ในถุงตะข่ายเล็กๆนะครับเอา Pure Pond เนี่ยใส่เข้าไปเขาจะมี สัดส่วนของเขาอยู่นะเขาจะมีสัดส่วนของเขาอยู่นะครับก็ใส่ตามสัดส่วนของเขานะครับว่ากี่ลูกนะมันจะเป็นเหมือนเม็ดเจลบอลเล็กๆนะครับสีดำๆจริงๆมีทั้งสีดำและสีขาวแต่ว่า ผมใช้เป็นสีดำนะครับก็นั่นแหละใส่ถุงไอตัวเนี้ยถุงตะข่ายเล็กๆแล้วก็ใส่สอดไว้ในแถวแถว วัสดุกรองนะครับอย่างผมก็ใส่ไว้ตรง Neo Media ใส่ไว้ตรงซีบาเสียบๆไปนะครับให้ตามปริมาณที่เขากำหนดนะครับแล้วก็มันก็จะ ช่วย boost ได้ดียิ่งขึ้นเร็วมากๆเลยแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่ในถุงตะข่ายเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปมันก็จะปั๊มมันจะดูดไอ้เม็ดเนี่ยแล้วก็ลอยเข้าไปในตู้เรานะครับแล้วก็ปลาเรามันก็จะ อมๆคล้ายๆบ้วนๆอยู่อย่างนั้นเล่นกันมันเลยนะฮะซึ่งจริงๆก็ไม่ ทางผู้ผลิตเขาก็ไม่ได้แนะนำนะครับแต่ก็เขาก็บอกว่ามันก็จริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับน้องปลานะครับ แต่ก็อย่าไปเสี่ยงเลยนะครับเอาเป็นว่าเราใส่ถุงตะข่ายดีกว่าเราใส่ถุงตะข่ายนะครับเล็กๆแล้วก็ยัดไว้ตรงช่องกรองนะครับของเรา นะครับในส่วนของ Pure Pond ถ้าเกิดใครจะใช้คือผมอะไปถามทางผู้ผลิตเขาโดยตรงนะเพราะผมสงสัยมากเลยไอตัวฉลากเขาไม่ค่อยเคลียร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไปถามเขาเลยว่าเฮ้ยมันต้องเก็บยังไงเพราะมันบอก cool dark place มันบอกว่าเป็นแบบพื้นที่เย็นแล้วก็มืดเนาะแต่คำว่าเย็นนี่คือเย็นแค่ไหนนะผมไม่แน่ใจเพราะว่าอย่างตู้เย็นเรามันมีช่องฟรีซเนาะแล้วมันก็มีแบบช่องธรรมดาใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผมไปถามมาแล้วสรุปแล้วก็คืออย่าไปแช่ช่องฟรีซนะครับก็คือให้แช่ช่องธรรมดานะครับแช่ช่องธรรมดาแช่ช่องที่เรา ใส่น้ำใส่อะไรช่องธรรมดาอย่าไปแช่ช่องที่มันเราใส่แช่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะเย็นเกินไปอันนี้คือผมไปถามผู้ผลิตมาโดยตรงเดี๋ยวจะขึ้นไอที่แชทกับเขาไปให้นะฮะ ก็ตามนั้น นะฮะก็เคลียร์กันไปผมก็จะได้รู้ไว้นะครับแล้วก็ ต้องเย็นนะก็คือต้องใส่ตู้เย็นนั่นแหละนะครับแต่อย่าไปขึ้นช่องฟรีซแค่นั้นเอง นะครับสำหรับคนที่ใช้ Pure Pond นะฮะโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ3ข้อนะครับ1นะครับก็คือใส่ปลาให้สอดคล้องกับ ปริมาณของกรองของเราหรือขนาดของกรองของเราหรือ ปริมาณของวัสดุกรองของเรานะครับต้องสอดคล้องกันนะครับทั้งตู้ปลานะครับทั้งตัวปลาแล้วก็ตัวกรองนะครับต้องสอดคล้องกันปริมาณต้องสอดคล้องกันนะครับโอเคนะครับข้อ2นะครับคือการใส่ UV นะครับช่วยในการฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วก็ทำให้น้ำใสขึ้นนะครับแล้วก็ตัดน้ำเขียวด้วยนะครับน้ำเราก็จะไม่เขียวนะครับสำหรับใครที่เลี้ยงตะไคร่นะครับส่วนข้อที่3ข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของแบคทีเรียที่มันมีชีวิตนะครับ nitrifying bacteria ซื้อมาหย่อนได้เลยนะครับตรงวัสดุกรองมันก็จะช่วยบูสต์ให้การเซตกรองของเราเร็วมากยิ่งขึ้น นะครับโอเคนะครับน่าจะประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะครับถ้าเกิดใครสงสัยอะไรนะครับทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้ถ้าตอบได้จะช่วยตอบให้นะครับถ้าตอบไม่ได้จะไปหาคำตอบมาให้ นะครับโอเคนะครับน่าจะประมาณนี้สำหรับ EP นี้นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ